ดอกจันคือมันเหลือเชื่อมากครับ เกินกว่าที่คิดเยอะมาก เต็มล้นเลยอ่ะ โอ้ my god ตกใจมาก สวัสดีครับ ผม ManCanCook ผู้ชายทำอาหารนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าความรู้สึกเมื่อเรียนจบนะครับคลาส Basic Bakery ที่ดุสิตธานีครับ ดอกจันคือมันเหลือเชื่อมากครับ เกินกว่าที่คิดเยอะมาก วันนี้เนี่ยเพิ่งจบมานะครับเพิ่งเรียนจบเมื่อกี้ประมาณสี่โมงสามโมงสี่สิบห้าป่ะเนี่ย คือแบบเต็มล้นเลยอ่ะ ต้องบอกงี้ครับว่า เกินกว่าที่คิดครับ คือ define เดียวคำเดียวที่จะบอกว่าคลาส Basic Bakery คือเกินกว่าที่จะคิดได้เลย ตอนที่เรียนคลาสนี้นะ เพราะว่าผมไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะเห็นว่ามีหลายอย่างในคลาสก็คือขนมปัง คุกกี้ พาย เค้กหมดแค่นี้เองคือเราได้เข้าใจหมด แล้วในนั้นเนี่ย เขียนว่าเค้ก modern cake เราก็คิดว่าเออคงเค้กยุคใหม่ ๆ แบบ แค่อร่อยขึ้นในยุคใหม่ แต่ว่าคงไม่ได้แบบซับซ้อนเพราะเนื่องจากก็เขียนว่า basic bakery นี่ คงไม่สามารถดีมากซับซ้อนมากได้ไม่งั้นคน basic ทำไม่ได้ แต่ปรากฏว่าครับทุกอย่างคือเหลือเชื่อเป็นคลาสที่เหลือเชื่อผมจะบอกว่าถ้าใครเรียนที่นี่นะ จนจบแล้วแบบ oh my god ตกใจอ่ะ ผมขอทุกอย่างขอให้คำแนะนำว่าในความรู้สึกผมเลยแล้วกันว่าเหลือเชื่อครับ เริ่มต้นนี่คือว่าหนึ่งคือครบเครื่องสองคือเรียนไปถึงช็อกโกแลตแบบผัด ตอนแรกวันนี้ผมมาเรียนช็อกโกแลตเพิ่งเลิกเรียนเนี่ยประมาณสี่โมงเนี่ยขับรถกลับเลยต้องรีบอัดก่อน คือว่า ตอนแรกเข้าใจว่าเอ่ออาจจะเป็นแค่ทำทรัฟเฟิลเพราะใน recipe เขียนว่าทรัฟเฟิลเฉยๆเราก็แค่เออทรัฟเฟิลช็อกโกแลตบวกวิปครีมมันก็ดูในเน็ตแบบโอ้เยอะมาก เต็มที่เติมน้ำตาล เติมกลูโคสเติมอะไรเงี้ย ปรากฏว่า ที่นี่ได้ทำผัดช็อกโกแลตครับ ได้ทำเขาเรียกว่าได้ temper ช็อกโกแลต ได้ warm ได้ melt ก่อน temper ช็อกโกแลต แล้วก็ได้ warm up ช็อกโกแลตนะครับ warming ซึ่งทุกอย่างมีอุณหภูมิที่จำกัด แล้วก็มีความรู้ในเรื่องของช็อกโกแลต เรื่องอุณหภูมิที่เหมาะสม การเป็นผลึกของช็อกโกแลตมันคืออะไรทำไมต้อง temper ช็อกโกแลตนะครับ oh my god ตกใจมาก และรวมถึงว่าตอนที่ผมเรียนนะ ผมก็เห็นคำว่า modern cake โอ้ย modern cake ก็คงเป็นเค้กอร่อยกว่าแค่นั้นแหละ คงแบบ basic คงไม่น่าจะมีอะไรยุ่งยากอะไรเงี้ยกลายว่าได้ทำมูสเค้กแล้วผมก็ พอทำมูสเค้กเสร็จ โอ้โห ข้างในมี layer รสชาติอีก โอ้ my เอนเขาเรียกว่า entremets น่ะ ซึ่งแบบมันแจ๋วมากอะแล้วก็ได้ทำ opera cake ซึ่งมีแต่คนบอกว่าเป็นเค้กโบราณแต่ยากนะ แต่แบบมันก็โบราณแต่แบบโอ้ที่นี่มันไม่ใช่โบราณธรรมดา มัน คือมัน up level ขึ้นไปอีกอะที่ดุสิตธานี up level เป็นเค้กโอเปร่าสิบเอ็ดชั้นอะ แล้วผมขอมองข้ามเรื่องรสชาติรสชาตินะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่ารสชาติคนเรียนสามารถไปปรับต่อได้ แต่ความรู้ที่ที่ดุสิตธานีให้อะเป็นพื้นฐานเพื่อเราจะไปเรียนรู้สูตรต่างๆข้างนอกได้หมดเลย เราสามารถไปอ่านสูตรที่อื่น แล้วเราสามารถทำความเข้าใจได้ ในเชิงความรู้นะครับ ไม่ใช่แบบแค่ทำตาม ผมจะบอกว่าความสำคัญในการเรียนก็คือเราเรียนเพื่อจะไปต่อ ไม่ใช่เรียนเอาสูตรนั้นไปใช้ทันทีส่วนตัวนะที่ผมคิดนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีสูตรที่ตรงใจเรา แต่ไม่ตรงตลาดเรา หรืออาจจะตรงตลาดแต่เราไม่เข้าใจอย่างเงี้ยเราต้องปรับให้เข้าใจด้วยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สูตรนี้นะครับเอ่อการเรียนที่นี่เนี่ย ได้ทั้งความรู้เชิงวิทยาศาสตร์ ได้ทำการทำเบเกอรี่แบบขั้นสูงอะสำหรับผมว่าสูงนะ มีสูงกว่านี้หรือเปล่า เดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวก็รู้เอง แต่ว่าเดี๋ยวมี advance อีกเดี๋ยวผมจะรอไปต่อนะ <laughs> แต่ว่ามันเซตวันไม่ได้จริงๆ ส่วนตัวก็เลยตอนนี้เนี่ย ก็จะสรุปว่าได้เรียนเบเกอรี่สี่อย่างครบนะครับ ก็คือขนมปังคุกกี้พายเค้ก ได้เรียนการแต่งเค้กพื้นฐาน ซึ่งผมไม่คิดว่าได้เรียนนะครับ แต่งบีบครีมกุหลาบด้วยบัตเตอร์ครีมซึ่งแบบเออยุคนี้มีคนทำเหรอเค้กแต่งงานเหรอ แต่ได้เรียนก็เป็นความสุขว่าแบบเออมันเจ๋งอะได้เรียนครบขนาดนี้ แล้วก็ได้มาเรียนทำพวกอย่างที่บอกได้ทำมูสเค้กซึ่งเป็นพวกเค้กสมัยใหม่เนาะที่มีทั้ง layer ที่เป็นเยลลี่เป็นเจลอะไรเงี้ยครับทำให้แบบ my god แล้วก็มีภาษาขั้นสูงพวก purée เป็น paste แล้วก็อ่าอย่างวันนี้ก็ได้ทำช็อกโกแลตก็ได้ทำถึงผัดเค้กอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ทำไม่ได้ทำถึงผัดช็อกโกแลตไม่ได้ทำง่ายๆ แล้วท้ายที่สุดเนี่ย สิ่งที่ผมได้จริงๆคือคุณครูทุกคนให้ความใส่ใจแบบ มากประทับใจจริงๆคุณครูจำชื่อเรา คุณครูให้ความรู้แบบไม่อั้น คุยนอกเวลาก็คุยกับเรา คุยคุณครูให้ความเป็นเพื่อน เหมือนเราเป็นเพื่อน รวมถึงบริบทสถานที่การช่วยเหลือของนักเรียนนักศึกษาที่มาพี่ผมไม่แน่ใจว่าฝึกงานหรือว่าเป็นอะไรเป็นภารกิจอะไร แต่เขาก็มาช่วยเราระหว่างการเรียนตลอดเวลา เราให้ความสนิทชิดเชื้อดูแลเราแบบเกรงใจ ดี วัตถุดิบไม่อั้นให้อย่างดี แบรนด์อินเตอร์แค่ไหนก็มีหมด ไม่มีแบบแบรนด์รองๆ ไม่มีครับ คือคิดไม่ผิดที่เลือกที่นี่ครับ เพราะว่าที่นี่ให้ทุกอย่างไม่อั้น และอย่างสิ่งที่เกินกว่านั้นคือความรู้ที่มากกว่าที่คิด แล้วการเรียนที่นี่ผมจะบอกอีกอย่างก็คือว่าย้ำเสมอนะครับ การเรียนที่ดุสิตธานีเนี่ย เราอาจจะได้สูตรอาหารไม่ต่างที่อื่นนะ แต่สิ่งที่ได้คือความรู้เชิงการศึกษาด้านอาหารด้านเบเกอรี่เลย คุณครูเป็นคุณครูมหาลัย ฉะนั้นเราถามคำถามเชิงวิทยาศาสตร์ได้หมด มันทำให้รู้สึกว่าเราเราสามารถมีความเข้าใจได้ลึกกว่าเดิมอะชอบเลย คือถ้ามีคอร์สไหนก็จะไปต่อนะ เดี๋ยวแต่ตอนนี้ก็ต้องจัดเวลาไป แล้วก็ เอ่อสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะเรียนเบเกอรี่ก็นี่คือ recommend ก็คือ dusitthani Basic Bakery ครับ ค่าเรียนอาจจะสูงหน่อยนะครับ แต่ว่า สิบแปด ครั้ง จริงๆ เหลือครั้งสุดท้ายนะ แต่นี่เรียกว่าครั้งสุดท้ายที่เรียน แต่ว่าจะมีครั้งหนึ่งคือ High Tea ทุกคนก็จะให้เขาจะให้โจทย์ว่าให้เราทำเมนูอะไรก็ได้ที่เรียนมาแล้วก็จัดปาร์ตี้ด้วยกันทำ High Tea กันตอนบ่าย แล้วก็แต่ละคนก็อาจจะ up level บ้างอย่างผมก็ทำชู แล้วก็ทำชูที่ใหญ่ขึ้น มีไส้ใหม่อย่างเงี้ย แล้วก็ปาร์ตี้กันในวันสุดท้าย ถ่ายรูปรับประกาศนียบัตร แล้วถ้าใครสงสัยอะไรหรือคลาสนี้มีรายละเอียดที่ผมพูดไม่หมด หรืออยากจะถามรายละเอียดก็ผมยินดีเป็นตัวแทนของ dusitthani ในคลาสนี้ ตอบแทนว่าปลื้มใจคุณครูมากๆ ก็ วันนี้คงจบแค่นี้ความประทับใจอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวยาวกว่านี้จะ จะใช้เวลาเป็นชั่วโมง วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผม mancancook ผู้ชายทำอาหาร ถ้าชอบกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม ยังไงก็ตามคอมเมนต์ข้างล่างหรือ Facebook ไปคุยใน inbox ก็ได้นะครับ ใน Facebook นะครับ ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ